รีวิวแพนเค้กสไตล์ญี่ปุ่นและครีมนมกันค่ะ หอมมาก หอมแพนเค้กนะคะ อันนี้เขาก็เวฟมาแล้วนะคะครูกุ๊กเวฟมาแล้วจากเซเว่นเลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นซองให้ดูนะคะ หน้าตาเป็นยังไง พร้อมกับแถมครีมอันนี้มาด้วย เป็นครีมนมนะคะ เดี๋ยวเราจะบรรเลงราดอันนี้ลงไปเลย เริ่มกันเลย อุ๊ย อุ๊ย ทำไมราดไม่เหมือนเขา ราดไปเถอะเนาะ เออ พอได้ เอ้ย ราดไปให้หมดเลยค่ะ ช่ำๆ ช่ำๆ อืม น่ากินอะ กินเลย ไม่รอแล้วหิว เอ้ย ดูครีมนมดิ อร่อย หืม ตัวแป้งแพนเค้ก นุ่มละลายในปากเลย อืม เท่านั้นยังไม่พอนะ ครีมนมก็ละลายในปากไปอีก อร่อยอะหอม แต่ว่าติดหวานไปหน่อยนะคะ คำสุดท้าย อื้อหือ อร่อย สำหรับ แพนเค้กสไตล์ญี่ปุ่น นะคะ กับครีมนม เต็มสิบครูกุ๊กให้สิบไปเลย อร่อยมาก แล้วมันเหลือห่อเดียวในเซเว่นด้วย แต่ว่าออกนานแล้วนะ เขาบอกว่าหายากมาก ยังไงก็ไปตามกันนะคะ